คุณแม่คะ เกดไม่มีคำแก้ตัวหรอกค่ะ ในเรื่องราวที่ผ่านมาเมื่อครั้ง7 ปีที่แล้ว คิดดูแล้ว เกดก็เหมือนไม้หลักปากเลน เจอแค่ปัญหาที่คุณแม่ไม่พอใจในความสัมพันธ์ของเกดกับน้องคนดี เลยเป็นเหตุให้ขอให้เกดเลิกติดต่อกับน้องคนดี และเกดก็เลือกที่จะทำตามนั้น ซึ่งที่จริงแล้ว ถ้าเกดเพียงแค่เลือกที่จะสู้เพื่อความรักในครั้งนั้น เรื่องราวต่างๆ มันคงไม่ออกมาในรูปแบบนี้หรอกค่ะ น้องคนดีก็คงไม่ต้องหยุดทุกอย่างเพื่อรักษาตัวในโรงพยาบาล เกดขอโทษนะคะ ที่เกดไม่ได้สู้เพื่อหัวใจของตัวเองเลย เมื่อก่อนเกดเข้าใจว่าบางทีเกดก็ไม่ได้ทำได้ทุกอย่าง เพราะเกดมีหลายๆอย่างที่ต้องดูแล มีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบ และพวกเขาเหล่านั้น ก็ขาดเกดไม่ได้จริงๆค่ะ และคิดว่าคุณแม่ก็รู้สึกเช่นนั้นด้วยเช่นกัน ที่ทำให้คุณแม่ต้องทุ่มเทความรู้สึกทุกอย่างให้กับครอบครัวของคุณแม่ค่ะ ครั้งนั้นเกดก็มีความฝันที่จะต้องทำให้สำเร็จ และมีอะไรในชีวิตที่ต้องทำอีกมากมาย แต่เกดก็เลือกทำแค่เพียงบางเรื่อง ในเมื่อเกดสามารถทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันก็ได้ เพียงเพื่อเกดต้องการทำให้คุณแม่ของคนที่เกดรักสบายใจ เกษินี เธอรู้ว่าเธอทำทุกอย่างพร้อมกันได้ยากมาก นั่นคือคำที่เธอใช้ปลอบใจตัวเองในครั้งอดีต เป็นคำประโลมที่เธอพอใจกับความผิดพลาดที่ก่อเกิด ในข้อของความสัมพันธ์ เลือกทิ้งบางสิ่งที่สำคัญ จนสูญเสีย คนของหัวใจไปโดยไม่มีวันได้กลับคืนในเวลานั้น จวบจนวันนี้ เธอเลือกที่จะทำทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตให้ได้อย่างที่คิด เลือกที่จะใส่ใจสิ่งที่มีความหมายกับชีวิต จนเธอตัดสินใจสานต่อความสัมพันธ์ ทำทุกอย่างเพื่อให้คนของหัวใจเห็นใจเธอและให้โอกาสเธอบ้าง หากแม้นแต่ถ้าเธอไม่เลือกตัดสินใจ และไม่เลือกทำอะไรสักอย่าง สุดท้ายแล้วเธอจะไม่เหลืออะไรสักอย่าง โดยเฉพาะใครคนนี้ หนูเกด ข้อความที่ว่าแล้วมันจะผ่านไปมันก็ดูให้กำลังใจดีนะ แต่พอเอาเข้าจริง ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของแม่ ถึงแม้นจะผ่านไปจริงๆแต่มันผ่านไปช้ามากเหลือเกิน ไม่มีคำพูดไหนเยียวยาความเจ็บปวดในหัวใจของครอบครัวของเราได้ดีไปมากกว่าคำนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นจากตัวหนูเกดเพียงคนเดียว ก็ใช่ที่ ทำให้ครอบครัวของแม่เจอกับเหตุการณ์นั้น คนดีก็ด้วย ที่อ่อนแอในหัวใจเกินไป แม่เองก็เลี้ยงลูกผิดพลาดเหมือนกัน แม่กับคุณอนันทชัยโปรเทคลูกสาวมากในชีวิตแทบไม่เคยพบกับความผิดหวังเลยสักครั้ง พอมีสิ่งผิดหวังเข้ามาในชีวิตเลยทำให้ไปต่อได้ยากกว่าคนทั่วไป แต่ลูกสาวของแม่ก็เรียนรู้ที่จะผ่านความเจ็บปวดในครั้งนั้นมันมาได้ ถึงแม้บางที ต้องหลับหูหลับตาเพื่อหลบหนีจากปัญหาสุดท้ายแล้วก็ตื่นมาเจอมันใหม่อยู่ดี แต่พอให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญดูแล ทำความเข้าใจความรู้สึกผิดหวัง อยู่กับมันให้ได้ ถึงแม้นตอนนั้นจะแก้ไขอะไรไม่ได้ แม่ก็ได้พบว่า แล้วมันก็ผ่านไปเหมือนอย่าง ที่แม่เคยเชื่อจริงๆ บังออนคิดถึงตอนนั้น บางอย่างที่เกิดขึ้นอาจไม่มีเหตุผล การนึกถึงบางเรื่องบางสิ่งและบางคนก็เช่นกัน โดยเฉพาะเธอรู้สึกหลงเข้าไปอยู่ในความคิดเป้าหมายและความทรงจำของคนอื่นโดยเฉพาะคนข้างๆบ้าน กลุ่มหมู่เพื่อน จนลืมความสุขของลูกสาวผู้ซึ่งเป็นคนที่เธอรักมากที่สุดในชีวิต แม่ยอมรับว่าแม่ไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีก หนูเกดสัญญากับแม่ได้ไหมว่าจะดูแลลูกสาวสุดที่รักของแม่เป็นอย่างดี จะไม่ทำให้ผิดหวังและไม่หนีหายไปจากชีวิตลูกสาวของแม่อีก ถึงแม้นเมื่อต้องผิดใจกัน หรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น กับ พวกหนูทั้งสองก็ตาม ถ้าหนูเกดทำได้อย่างที่แม่หวัง แม่ก็ขอให้หนูเกดแต่งงานกับลูกสาวของแม่ได้ไหม แต่มีข้อแม้ว่า คนดีจะต้องไว้ผมยาวจนถึงกลางหลังเสียก่อน พิธีแต่งงานจึงจะถูกจัดขึ้น เพราะแม่คาดหวังเหลือเกิน ที่จะเห็นผมของลูกสาวของแม่กลับมายาวสลวยอีกครั้ง พอแม่เห็นผมของลูกคนดีครั้งไหน แม่หวนกลับไปคิดถึงอดีตที่เคยผิดพลาดของแม่เสมอๆ เพราะนั่นมันหมายถึงความสุขของลูกสาวของแม่ด้วย และเป็นแม่เองที่พรากสิ่งนั้นไปจากลูก ดวงตาคู่เฉียวเอ่อลื้นไปด้วยหยดหยาดน้ำใสๆ สุดท้าย หยดหยาดน้ำนั้นก็ลินไหลลงมาอาบสองแก้มงาม กริยานั้นทำให้คนที่นั่งอยู่ตรงหน้าตัดสินใจลุกขึ้น เดินอ้อมโต๊ะตัวเล็ก นั่งลงที่พื้น ยื่นแขนเรียว โอบกอดคนที่กำลังสะอื้นไห้เอาไว้แน่น คุณแม่คะ เกดขอโทษค่ะ ที่ไม่ยอมสู้เพื่อความรักเลย แต่ต่อนนี้ไป เกดสัญญา เกดจะดูแลน้องคนดี ด้วยชีวิตทั้งหมดของเกดค่ะ จะทำให้น้องคนดีมีความสุขสุดๆ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่อนุญาตให้เราทั้งสอง แต่งงานกันนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆค่ะ เกษินีรู้สึก ชีวิตของเธอก็แปลกดี คนที่ทำให้เธอพบเจอกับความสุขได้มากมายขนาดนี้ กลับกลายเป็นคนที่ทำให้เธอเคยพบเจอกับความทุกข์แทบขาดใจ และความสัมพันธ์ที่แข็งแรง ซึ่งเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ ถูกเคลือบด้วยความรู้สึกที่สุดแสนบอบบางของผู้หญิงที่เธอกำลังสวมกอดอยู่ในขณะนี้ และความรู้สึกของเธอตอนนี้ มันคือหลักฐานของความสุขจริงๆ